โอ๊ยร้อนนะ ไม่ต้องให้ร้อนมากเดี๋ยวมันไหม้ โอ้โห บอกไม่ต้องให้ร้อนมากเดี๋ยวไหม้อันนี้ก็นิ่งไปนะ จริงจริงนะ อันนี้นิ่งไปนะเจ้ มาแล้วจ้า ตอนแรกจะทำผัดหมี่โคราช แต่ก็อยากลองทำไข่ เฮ้ มาแล้วจ้า ควันมาแล้ว ไหม้ไหมไหม้ไหม ควันมาแบบนี้ใจคอไม่ดีเลย แต่เริ่มมีฟองขึ้น ไอ้ยา ไอ้ยา ยังติด แสดงว่ายังไม่สุก ตรงกลางอะมักจะไหม้ พูดเลย คึงคึงกึ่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 ง เออ ฉันว่าข้างล่างไหม้แล้วแหละ ฉันได้กลิ่น เออ ไอ้ไม้ไผ่นี้เขาก็คิดมาแล้วเนาะ ว่ามันเหมาะกับกิจกรรมแนวนี้ <laughs> ไอ้ยา อ้ายเฮาขั้นนะเฮาขั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อย่าว่าไป เฮ้ย เฮ้ย พลิกไม่ได้ เทฟลอน200 บาท อึ๊บ <laughs> ได้อยู่เด้อ โอ้ ได้กลิ่นไหม้จ้า <laughs> เออ โอเคอยู่นะ สุก มันก็เทฟลอนอะเนาะ ร่อนบ้างไม่ร่อนบ้างอะ200เอาอะไรอะกระทะ200กระทะเด็กหอ เฮ้ย ร่อนนะ ร่อนนะ เทฟลอน เออ ร่อนร่อนร่อนจริง ร่อนจริง โอเค เรียบร้อย เราไปพักไว้ กระเทียมก็ใส่เป็นพิธี <laughs> มันเป็นอะไรที่ต้องใส่ โอ้ย เสียงเปลี่ยน รู้สึกไม่โอเคเลยอะ เพราะเจ้านกตัวนั้น โอ้ย หอมว่ะ หอมนะเนี่ย ตอนแรกเหมือนไม่อยาก อารมณ์เหมือนไม่อยากกิน กินยาไปแล้ว กินยาไปแล้ว รู้สึกว่าฉันควรจะนอนอ่ะ ฉันไม่ไหว มันปวดหัวมากอ่ะ แต่สุดท้ายคิดว่าเราก็ควรจะกินข้าวซะหน่อยนะ เราจะปล่อยให้ตัวเองท้องว่างไม่ได้ <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาทำ เอ้ย ดูดีนะเนี่ย ดูดีนะเนี่ย ย้ำกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะทำเมนู เมนูผัดหมี่โคราช ทำกินง่ายๆทำกินเองแหละ ผัดหมี่โคราช มันไม่ใช่ผัดหมี่โคราชหรอกจริงๆมันก็คือผัดซีอิ๊วอะ <laughs> เพราะว่าผัดหมี่โคราชเครื่องเขาก็จะมีแบบ นิดนึงอะนะ ใส่น้ำมะขามเปียกใส่นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่เราไม่มี เรามีแค่ซีอิ๊วหวานอย่างเดียวเลยจ้าโอ้ยกระเทียมได้ที่ละ อุ้ยหอมจังเลยอ้าวกระเทียมได้ที่แล้วรออะไร ใส่เส้นไปจ้า ย่า ผัดหมี่โคราชปรุง <laughs> ยังไงนะ <laughs> 1 2 3ต้องใช้วิธีการนับนะคะ ซอสนี้คือมีประโยชน์มากใส่กับอะไรก็อร่อย ใส่ไปก่อนค่อยว่ากัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้มันจะเป็นผัดหมี่ก็คืออันนี้นะคะ เอ้ยแต่เราอยากเพิ่มอันเนี้ย เราอยากเพิ่มซอสศรีราชาเข้าไปหน่อย ให้มันเป็นสีแดง พอได้ไหม เนาะน่าจะได้นะ กลิ่น เค็มนำ <laughs> กลิ่นเค็มมากเลยอะโอ้ยเจ็บคอ กินยาไปแล้วเนี่ยแต่ก็รู้สึกไม่ดีเลย ทำไมมันป่วยต่อเนื่องอะไรขนาดนี้เนี่ยชีวิต กระทะก็ยกเยกแฮะ เฮ้ยกระทะนี้โอเคเลยอะใช้ได้ ลองชิมซิว่ารสชาติเป็นอย่างไร รสชาติเป็นไงบ้างนะ ตักจานเสร็จแล้ว เสียดายไม่มีผักอะไรเลย ก็อร่อยอยู่นะ เสียดายไม่มีผัก ถั่วงอก ตั้งแต่ได้กิน เส้นหมี่ไวๆอะ ก็ไม่กินมาม่าอีกเลยอะ มาม่าเส้นหยิกๆอะไม่กินอีกเลย รู้สึกชอบสัมผัสของเส้นหมี่ไวๆมากกว่า เนี่ยสัมผัสแบบเนี้ย สรุปก็คือเมนูนี้ทำง่ายมาก หยิบมา1ห่อ ห่อเดียวนะ มันเหมือนจะน้อยแต่มันเยอะนะเนี่ย ต้มน้ำร้อน แล้วก็ลวก 2 นาทีเนาะ เสร็จปุ๊บก็เสด็จน้ำ เอาน้ำออก แล้วก็มาตั้งกระทะ จริงๆน่าต้องใส่หอมแดง แต่ไม่มีหอมแดง เจียวหอมแดงกับกระเทียม แล้วเสร็จปุ๊บก็เอาเส้นลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย จะใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วก็ได้ จะใส่น้ำปลาหรือซีอิ๊วฝาเขียวก็ได้แล้วแต่ เราใส่ซีอิ๊ว แล้วก็คนคนคน แต่อันนี้เราแอบใส่เครื่องปรุงของมัน ของไวๆไปนิดนึง ประมาณ 1/3 ของผงเครื่องปรุง ก็ดึงรสขึ้นมานะ คิดว่าผงเครื่องปรุงนั้นน่าจะเป็นรสดี <laughs> นี่กาก ส่วนนี้น้ำ
미국 재벌을 상대 로 법 대가리도 없이 그런 짓 을 저지르
นี่คือ ชามะนาวนะคะที่เราทำ
애석한 일이죠.
นี่เป็นเวลาพักผ่อน
덕분에